สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา present แอป Thunkable เกมแปลงค่าสกุลเงินค่ะ สมาชิกในกลุ่มนะคะ คนแรกเลขที่ สามสิบเอ็ด แล้วก็ สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า ค่ะ จุดประสงค์ของการทำเกมแปลงค่าสกุลเงินนะคะ เพื่อช่วยในการคิดคำนวณค่าเงินให้สะดวกสบายยิ่งขึ้นค่ะ
วิธีการเขียนโค้ดเกมแปลงค่าสกุลเงินนะครับ
อันดับแรกเราจะกำหนดสกรีนที่ หนึ่ง ด้วยการวางคอลัมน์และกำหนดหน้าต่างควบคุมด้วย row สาม อัน ลากคอลัมน์ สอง อันวางใน row ที่ หนึ่ง และทำแบบเดิม row ที่ สาม จะได้หน้าต่างควบคุมมา หลังจากนั้นลาก label วางในคอลัมน์ที่ สาม ตั้งชื่อว่า thb underscore label หนึ่ง ส่วน text ก็เปลี่ยนเป็น thb ขนาด ห้าสิบ คอลัมน์ สอง ใส่ text input keyboard type ให้เปลี่ยนเป็นการใส่แบบตัวเลข หลังจากนั้นลาก label มาใส่คอลัมน์ที่ ห้า เปลี่ยนชื่อเป็น U S D underscore label หนึ่ง และเปลี่ยน text เป็น U S D ขนาด ห้าสิบ หลังจากนั้นลาก label วางในคอลัมน์ สี่ เปลี่ยน text เป็น ศูนย์ ขนาด ยี่สิบ ลาก button วางใน row ที่ สอง ทั้งหมด สอง ปุ่ม button สอง เปลี่ยนชื่อเป็น change underscore หนึ่ง และ button หนึ่ง เปลี่ยนเป็น convert underscore หนึ่ง ลบ text ใน button ที่ สอง และอัปโหลดรูปอะไรก็ได้ใส่นะคะ ส่วน button หนึ่ง ลบ text ออกเขียนว่า convert แทน แล้วเราก็จะเปลี่ยนชื่อคอลัมน์หนึ่งเป็นสกรีนหนึ่งแทน เปลี่ยนจาก visible จาก true เป็น false เพื่อทำหน้าแบบสกรีนที่ หนึ่ง ขึ้นมาอีกอัน แต่เปลี่ยนช่องแรกเป็น U S D และช่องที่ สาม เป็น T H B เปลี่ยนสี background color ทั้งสองหน้า Code Block เลือก change underscore สอง เข้ามาวางและลาก screen underscore สอง เข้ามาใส่ แล้วกดเปลี่ยนให้เป็นสกรีนหนึ่งอันแรกจะโชว์หน้าที่ หนึ่ง เพิ่ม อันที่ สอง เพื่อโชว์หน้าที่ สอง และทำการคัดลอกขึ้นมาอีกหนึ่งบล็อก เปลี่ยนเป็น change underscore สอง ข้างบนกดเปลี่ยนเป็น true ข้างล่างเปลี่ยนเป็น false กลับมาที่หน้าดีไซน์ กดเว็บ A P I เข้ามาวางในแอป แล้วกลับไปเขียนบล็อก อันแรกให้คลิกที่ variable มาเป็นตัวแรกเปลี่ยนชื่อ name เป็น A P I key คัดลอกขึ้นมาอีกหนึ่งบล็อก เปลี่ยนจาก A P I key เป็น T H B value ลากศูนย์เข้ามาต่ออีกหนึ่งตัว แล้วไปที่เว็บไซต์ Fixer ให้คลิกที่ Dashboard และคัดลอกตัวเลขจาก your A P I access key และให้ใส่บล็อกวางและกดวางลิงก์ที่คัดลอกมาใส่ จากนั้นให้ไปที่สกรีนหนึ่งและเลือกให้ When Screen หนึ่ง Open ไปที่เว็บ A P I จับอันที่เป็นการถาม U R L ลากอันที่เป็นการถาม U R L และลากจอยเข้ามาต่อส่วนด้านบน ใส่ U R L แล้วกลับไปที่เว็บ Fixer กดไปที่ Document Documentation นะคะ กด Copy Link ของ A P I Key นำมาใส่ใน code block อันบนปรับตัวอักษรให้ชิดกัน และกดลาก in Web A P I มาต่อข้างล่าง ดึง set app A P I key มาต่อ กดเปลี่ยนเป็น app T H B value ไปที่ Object ลาก get property มาต่อ สอง อัน ลาก get object from JSON มาต่อ อันสุดท้ายและลาก response มาต่อ JSON กลับไปหน้า Define ให้ลาก label ใส่เลขศูนย์เพื่อเขียนบอกค่าเงินต่างๆ หน่วยละเท่าไหร่ อัตราการแลกเปลี่ยนเท่าไหร่ เปลี่ยนชื่อเป็น T H B underscore label ศูนย์หนึ่ง ทำแบบเดิมในหน้าที่ สอง และเปลี่ยนชื่อเป็น U S D underscore ลาก label ศูนย์ underscore label ศูนย์หนึ่ง ลาก T H B label ศูนย์หนึ่ง มาต่อ ลาก app T H B value มาต่อจาก convert ลาก convert มาต่อด้วย from U S D output หนึ่ง ลากจอยวางไปที่ math เพื่อนำหนึ่งหารหนึ่งเข้ามาต่อ เปลี่ยนตัวข้างล่างเป็น U S D และกำหนดตัวข้างบนเพื่อให้ได้คำตอบว่าใช้อะไรหารอะไรถึงจะได้สกุลเงิน ข้างหน้าใส่ get text ข้างหลังใส่ T H B value
วิธีเล่นเกมแปลงค่าสกุลเงินนะคะ ขั้นแรกให้เข้าไปที่แอป Thunkable แล้วเราก็สามารถกดจำนวนเงินที่เราต้องการจะแปลงได้เลยค่ะ
แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับ ขอขอบคุณที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับ เจอกันนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ ไปแล้ว